จริงๆท่านนายกไม่ได้ดิวแลกประเทศนะครับดิวเนี่ยเข้าไปแลกสร้อยมรกตโลตัสที่อยู่บนคอ ของคุณชิงมานะครับ
แลกแค่นี้เองนะ
ผมยืนยันว่าท่านนายกของผมคือคนที่สะอาดและบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับท่านประธานเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะการอภิปรายครั้งนี้คือเป็นการอภิปรายซักฟอกครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อซักฟอกเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนายกของผมยังไงก็ต้องสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดครับท่านประธาน และอีกอย่างที่ถูกกล่าวหาว่าท่านนายกผมดิวแลกประเทศเนี่ยนะฮะ จริงๆท่านนายกไม่ได้ดิวแลกประเทศนะครับ ดิวเนี่ยเข้าไปแลกสร้อยมรกตโลตัสที่อยู่บนคอ ของคุณชิงมานะครับ
แลกแค่นี้เองนะ
ใช่ฮะท่านไม่ได้ดิวแลกประเทศครับดิวแลกสร้อยมรกตมาครับและไปแลกจากยี่สิบหกล้านเหลือแค่แปดล้านเองเท่านั้นนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าท่านนายกเนี่ยถูกคุณพ่อครอบงำอันนี้ไม่ใช่ความจริงครับท่านประธานครับคุณพ่อนายกไม่ได้ครอบงำครับแต่คุณพ่อนายกเป็นครอบครัวครับท่านประธาน ครอบงำตรงไหนฮะ ถูกไหมครับ
ครับ
แค่ใช้คำพูดคำกล่าวหาก็ผิดแล้วครับท่านประธานครับ และอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าท่านนายกเนี่ยกำลังทำเศรษฐกิจผิดพลาดนะฮะไม่ได้เป็นพายุหมุนจริงๆตอนนี้ท่านนายกกำลังทำพายุครับท่านประธานครับพายุกำลังก่อตัว ท่านประธานรู้จักพายุใช่ไหมครับเคยเห็นใช่ไหมครับ
เคยเห็นครับ
มันมาแล้วมันไปไหมครับ
ไปครับ
มันไปแล้วครับท่านประธาน